สวัสดีค่ะ วันนี้ใบหม่อนมาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวดีๆ จากการรักษาอาการคันจากเชื้อราแมวด้วยใบสมุนไพรชุมเห็ดเทศค่ะ นี่เลย สมุนไพรที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือใบสมุนไพรชุมเห็ดเทศนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากตัวใบหม่อนเองนะคะ ที่ได้ทดลองใช้ตัวนี้ มีช่วงหนึ่งที่เป็น เชื้อราแมวนะคะ หลายท่านที่เคยเป็นก็น่าจะรู้ มันจะเป็นอาการวงแดงๆค่ะ เป็นผื่นคัน เป็นผื่นนูน แล้วก็มีอาการคันเจ็บๆแสบๆนะคะ เนี่ยใบหม่อนเป็นอยู่เป็นเดือนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ไปหาหมอมาหลายที่เลย ไปรับยาจากคุณหมอจากคลินิก หลายๆที่เลย แล้วมาใช้ ก็เหมือนอาการจะดีขึ้นนะคะ แต่พอเราไปโดนน้ำปุ๊บ พอ พอโดนน้ำปุ๊บก็จะมีอาการคันแล้วก็เห่อขึ้นมาอีกนะคะ คือเป็นๆหายๆอยู่แบบนี้ไม่หายขาดสักทีนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ โควิด สิบเก้า ระบาดเนาะ แล้วก็บ้านเราจำเป็นต้องต้องปิดหมู่บ้าน แล้วทีนี้เราไปหาหมอไม่ได้ แล้วยาก็หมดทีนี้เราก็เลยนี่เลย ไปนึกขึ้นได้ว่า หลวงปู่หลวงพ่อท่านเคยฝากสมุนไพรไว้ บอกว่ามันรักษาอาการคันได้ก็เลยเอามาทดลองใช้ สมุนไพรชุมเห็ดเทศค่ะ เนี่ยปลูกไว้ต้นหนึ่งต้นใหญ่มาก ใบหม่อนทดลองเอาใบของสมุนไพรชุมเห็ดเทศมาตำนะคะตำแล้วก็เอาแต่น้ำน้ำตัวยาที่เป็นเขียวๆค่ะ มาทาบริเวณที่เป็น ผื่นแดง ผื่นคันตามตัว แล้วก็บริเวณที่เป็นเชื้อรานะคะ ปรากฏว่ามันได้ผลยอดเยี่ยมมากค่ะเพื่อนๆ ได้ผลลัพธ์ดีมากเลย ใช้ไปแค่ สองสาม ครั้งเท่านั้นนะคะ อาการคันที่เคยเป็นมาตลอดทั้งเดือนนี่คือ เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ จน เออ มันคันน้อยลง แล้วก็ไม่เจ็บ ไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยแสบเท่าไหร่ เราก็เลยลองใช้ไปประมาณอาทิตย์กว่าๆ ปรากฏว่าหายเลยเพื่อนๆ เนี่ย หายแล้วหายสนิทแล้ว แล้วตั้งใจว่าถ้าหายแล้วจะมาทำคลิปเพื่อแบ่งปันเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรง ประสบการณ์จริงที่ลองใช้เอง สมุนไพรโบราณนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ใบใหญ่ๆแบบนี้เลย เราใช้แค่สองสามใบแล้วเราก็ไปไปบดไปตำ ไปตำให้ละเอียด แล้วก็มันจะมีน้ำเขียวๆของของตัวยาค่ะ แล้วเราเอามาทาบริเวณที่คัน นี่เลยหามาปลูกกันเพื่อนๆ เป็นการดูแลตัวเองขั้นต้นนะคะ ขั้นพื้นฐานแบบง่ายๆที่ไม่ต้องวิ่งไปไปพึ่งหมอนะคะ สมุนไพรชุมเห็ดเทศรักษาอาการคันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ผ่านมาพบเจอนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ